แดง
ชื่อของใครเนี่ย ของผมครับ
ชื่อไปยัง
ผมเช็คคือว่ามันครบบ่เพราะว่าบอกเขาอัน
วาช้าง
บาทานี่
เอว พี่หนึ่งจะได้เช็คก่อนเดี๋ยวก่อนได้เรียนหัวตัดที่มัน
ผมอยากมันก็ครบเห็นบ่
เราผ้าฟาดทองเพลงกันเติม อยู่ในร่าง ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
บ่รู้ครับผมเคย
ฮะ ของผู้หญิงไม่ใช่เหรอเนี่ย
อะไรไม่อยู่
สวัสดีหนูแม่หนูเพียรนะครับผมสวัสดี3ท่านเลยนะครับ
โอ้นี่บอกครับ
สวัสดี5ท่านนะครับผม เห็นอยู่นี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้องว่าสิเตรียม standby ของขึ้นรถครับ อันนี้สิเป็นลังขนนะครับพี่น้อง ลังขนเป็นกระบะเป็นอีหยังหลายๆอย่างนะครับผม โอ้ยฟ้าคือมืดมาแล้วครับตอนนี้สวัสดี16ท่านเลยนะครับผม พร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะจัดของขึ้นรถแล้วคันนี้จะเอาฉากขึ้นก่อนนะครับ น่าจะเป็นฉากนะ ก็ทุกอย่างเตรียมความพร้อมหมดแล้วครับเดี๋ยวสิ มาถามทีมงาน ของพี่จ๋านี่เป็นคนนะครับผมสวัสดี19ท่านเด้อตอนบ่ายนะครับพี่น้องครับมาไล่เบิ่งบรรยากาศตอนนี้20ท่านแล้วนะครับ สวัสดีเฮียแม็กครับยังไงวันนี้ จัดของนะครับวันนี้นะครับมาแล้ว ปาดพร้อมไปนี่
พร้อมแล้ว
มาคุมงานติ
ใช่ค่ะ
น่าพี่น้องเตรียมแล้วนะครับผม
พร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เนาะเล่นที่ไหน
ภูเขียว
เล่นภูเขียวนะครับพี่น้อง
แม่นบอก แมน
แมนนะครับเป็นกับบ่จือคือกันครับพี่น้อง เรียนอยู่ภูเขียวครับพี่น้องผุนทางนั้นกับเตรียมของแล้วนะครับการเตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม อันนี้สิเป็นทั้งรถ ชุดแดนเซอร์ทั้งเป็นรถล่างรถฉากนะครับอยู่น้ำกันนะครับผม ตอนนี้ทั้งทีมงานเพิ่งเตรียม standby อยู่นะครับพี่น้องครับ มาไล่เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง สวัสดี35ท่านแรกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นทีมงาน นี่เป็นเคียงสิขนขึ้นรถคันนี้นะครับพี่น้องครับ สิเป็นกระบะเป็นขนนะครับผม นี่ขนสีสวยครับกำลังใจครับ ทุกคนขอบคุณครับสวัสดี40ท่านแรกนะครับผม สีนี่คืองามแต่พี่น้องเห็นบ่นี่ ออกเหลืองทองนะครับผม ขนนะครับผม เตรียมพร้อมแล้วนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะครับ บ้าคือขึมมาแต่ว่า รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับกดแชร์ออกไปหลายๆครับพี่น้อง โอ้สุดไข่น้องคือสวยแท้ อะไรนะ สุดน้องอาร์ตอ๋อนะครับผม นะครับ เป็นหยดน้ำเป็นลายหยดน้ำนะครับผมตาข่ายนะครับ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณครับรออยู่หน้าจอขอบคุณครับนะครับผม รออยู่หน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางหัวหน้า สามแม่ลูกเพิ่นอยู่พี่นะครับทั้งทีมผู้บริหารตอนนี้
ก็เอาทางแก๊ส
สมใบสีพร้อมนะครับพี่น้อง
ขึ้นรถคอนวอยก่อน เจ้าจะเขามันใกล้ๆนี่แหละว่าเจ้าก็เอารถเก๋งไปก่อน
รอในกลุ่มขอบคุณครับปังๆจ้ามันหมาเด้อขอบคุณครับขอบคุณทั้ง54ท่านเลยนะครับกดแชร์ออกไปหลายๆครับพี่น้อง
ว่าจะหาได้หน่อยปรับไป เพราะฉะนั้นมันแค้นใกล้ๆนี่
สมนึกศรีมีสวัสดีครับสวัสดีทั้ง59ท่านเลย60ท่านแล้วนะครับผม สวัสดีครับลูกเคยสวัสดีครับแม่สมพานนะครับผักสดกลับบ้านไปน้อแม่ไปขายผักแต่เช้านะครับ สวัสดีทั้ง66ท่านนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับผมขอบคุณ73ท่านนะครับ กำลังคุยเรื่องเสียนั่นนะครับพี่น้องจัดของขึ้นรถนะครับผม ห่วยพ่อได้ยังกินเนาะ โอ้สมมกอ ในพ่อใหญ่ล้านนะครับพี่น้องครับแล้วกำลังสิกินข้าว ตำมะกอ แล้วกินง่ายตัวครับพี่น้อง อาหารเสริมเรา นะครับผมขอบคุณ78ท่านแรกนะครับ สวัสดีลูกเอสสวัสดีครับสวัสดีทั้ง78ท่านเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาเลยกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ลูกเทสู้ๆสู้ๆครับผมนี่นะครับอบอุ่นมากๆนะครับ
พี่น้องเบิ่งคอนวอยเด้อ คอนวอยสิไปฮอดก่อน ฝากเก็บกับเขาเฮ็ดกับน้ำไปให้ส่งคอนวอยเด้อ
เอาคิดว่าอายกับสิไปนครวอย
ฮะบ่คือสิไปขึ้นทางลาดของเขาบ่ให้ค่าตัว
บวกเอาไปเลยครับ เฮ็ดทุกอย่างอะไรทุกอย่างนะครับอยากได้ก็คือเฮ็ดเอาเองนะครับพี่น้องครับ
รถคอนวอยสิไปก่อนบัดนี้ต้องเอาครัวไปกำลังคุยกันกับพี่สาวครับว่าสิเฮ็ดจังไดก็เลยว่า สิเอาข้าว กระทะเอาข้าวไปนึ่งแล้วก็อาจจะไปทอดหมู
บอกก็
มันต้องกินแรงเช้าเนาะ
ให้มิดให้เขานี่ตำมาคุง
เที่ยง
ว่าให้เขาไปก่อนบอก
แรงเช้าเที่ยงสามคาบ
เอา ออกพร้อมกันมื้ออื่นบ่ได้
เพิ่นมักไปก่อน
มันก็ไกลๆมันเป็นยากของกินของอยากล่ะเรื่องของเรื่อง
คอนวอย ฝากในเด้อพี่น้องเป็นค่ากับข้าวกับน้ำให้ ยังเปิดรับนะ
นะครับ พี่กายปักหมุดหน่อยนะครับบัตรออนไลน์นะครับขายได้ตลอด
คอนวอยมีกี่คนลูก
เขาจะโทรหาแม่อยู่ภูเขี
ตอนเนี้ย
ครับผม สู้ๆนะครับสู้ๆครับขอบคุณ
เก็บ ไปให้
ทั้ง80ท่านเลยกดแชร์ออกไปหลายๆครับพี่น้อง
แซ่ครับพี่น้องแซ่แล้วพวกนี้รถหมอลำบางไงเพิ่งเพิ่มค่าน้ำมันอีก
มืออื่นครับผม
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยแล้วล่าสุดนะครับ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เออ เออแม่จันนะครับผม คนเว้าได้เดี๋ยวนี้บักคักเสียงดีบักคักพี่น้อง
เราวันนี้ไปเฮ็ดลูกเรา
นะครับ
ไป
อยากไป
มันจะเกินกันเนาะ
ได้ยังกิน
แม่กินสองคาบสามคาบแล้วล่ะแม่บ่อิ่มอ้ยู่เนี่ย
โอ ย โอ้ยนะครับผมเพิ่นกินข้าวแซ่บอีหลีเด้ครับพี่น้อง
จนหมอโรงพยาบาลเป็นหัวเนาะ
ขอบคุณ80ท่านนะครับ
เดี๋ยวโทรหาเมียมันก่อนนะครับคุณหมดเราหลับ
มาแล้วจ้ากินน้ำกันแค่ได้เพราะมีเวลาเราน้ำ
เออ ครับผม สวัสดีทั้ง 85ท่านนะครับ
ตามละเอียด ไปเนาะ
หายดีแล้วบ่จ้าแม่จาน
หายแล้วค่ะหายแล้วขอบคุณค่ะที่เป็นห่วง
แม่ละมุนนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คันบ่ลำใส่แค้นกันเลยสิบ่เศร้าพี่น้อง
แม่หมอลำเนาะ
เอ อแม่หมอลำ
แม่หมอลำค่ะแม่หมอลำ
<coughs> คิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณครับ ขอให้แม่จันหายขาด จากโลกเด้อแม่
เอา
หายขาดจากโรค
หายจาก โรคอย่าง
พยาธิ <laughs> บอกว่าสุดเด้อพี่น้อง นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะครับสำหรับบัตรออนไลน์นะครับสามารถซื้อได้ตลอดนะครับผมขอบคุณพี่กายนะครับสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ
ใครเกิด
พี่กายแอดมิน
โอ้
มือขึ้นนี่
เจ้
ครับ
Happy birthday ได้ละรวยๆเฮงๆปังๆสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
ครับ เรากินจนเกลี้ยงไหมพี่น้อง กินแซ่บอีหลี
เมื่อยังต้มปลาซองเสียตามเสียนี่หรอก
บอก
ยังมาทันท้องว่า
การก็ มันพออยู่
ไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
ผมมีเงินเนี่ย เนี่ยทุกครอบครัวเรา
กำลังเตรียมความพร้อมนะครับพี่น้อง
มีผู้ใดเสียว่าพอกินด้วย
เอายังก็
ว่ามี
เอาที่ไปกินเงินลูกกัน
ว่ากินไม่กินก็ตัวหมกมัน
นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ
แล้ว
ไปเบิ้งให้เราด้วยล่ะ
ไป ขวัญใจแฟนนะครับผม
นี่เพิ่นสร้างเฮ็ดเองหรือเพิ่นเฮ็ดเองเนาะรถคันนี้แม่สุดยอดที่ดีว่ะ
เป็นเฮ็ดดีบักคักยังวะ สวัสดี80ท่านนะครับ นี่เจ้าหน่อยก็เอาสากขึ้นแล้วพี่น้อง เอาสากขึ้นจังน้อย นะครับผม สากก็ยังบ่ทันแล้วหรอกครับตัวที่เฮ็ดนั่นเพราะว่า อุปกรณ์ยังบ่ครบครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ยังบ่ครบนะครับผม พร้อมไป
ยังบ่พอเลยครับกำลังเก็บของ
กำลังเก็บของนะครับ
ของหลายแห้ง
ของหลายว่าซั่นนะครับ รถกำลัง เตรียมมา สแตนบายรอกันนะครับพี่น้องตรงมื้อนี้ทีมงานคอนวอยไปสิไปก่อน นะครับมื้ออื่นจังแม่นศิลปินกับแดนเซอร์ไปนี่บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ บางส่วนก็ไปนำแล้วนะครับพี่น้องครับผม นี่น้องน็อตนะครับหัวหน้าคอนวอยนะครับผมเทิงขึ้นฉากด้วยนะครับ เฮ็ดหลายอย่างไปจะได้ฉากเข้าหอดใช่หรอ
ทำเกาฟัน
อีกสำเก่าก่อน
งบประมาณเบิดพี่น้อง
นะครับผมงบประมาณเบิร์ดนะครับพี่น้อง ฝากในเด้อครับผม นะครับ ฝากพี่น้องนะครับผมให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องมื้ออื่นนะครับให้อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อครับผม ผู้ใดอยู่ไกลครับ ให้กำลังใจทั้งออนไลน์ทั้งหน้าจอนะครับพี่น้องครับ นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณบัตรทุกใบนะครับผมกำลังใจทุกดวงที่ มอบให้ คณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับผม อยากจะบอกขอลืมพระคุณนะครับผม อันยิ่งใหญ่ของอีพ่ออีแม่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณความรักความแพงจากพี่จากน้องสู่หม่องสู่บอนนะครับผม บ่ว่าสิอยู่ภายในและต่างประเทศนะครับก็ยังให้ความสนใจกับคำว่าขวัญใจแฟนอยู่ซุมื้อนี้พวกเฮาก็สิพยายามพัฒนานะครับผมหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันลงโตนะครับให้เท่าทันกับหมอลำ คณะอื่นๆเพิ่นนะครับผมหมอลำรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับรุ่นอ้ายรุ่นพี่เพิ่นนะครับ คอยศึกษาไปแหละพี่น้องนะครับผม แต่เฮาขึ้นบันไดเฮาก็ยังขึ้นเป็นขั้นเนาะครับพี่น้อง ภาษาหยังกับการที่ออกมาเป็นหมอลำวงใหม่นะครับผมมันต้องได้เอาใจใส่หลายอย่าง พัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อผลงานนะครับผม อันใดบ่ดีก็ติชมมาได้นะครับพี่น้องครับผม พวก ลูกพวกหลานทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนน้อมรับเอาโดยความจริงใจนะครับ ขอบคุณ90ท่านเด้อครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำไปครับผม กินข้าวกินน้ำไปครับตอนนี้นะครับผมแดดทั้งแดดทั้งฝนนะครับพี่น้องเอ้ยทั้งแดดผมว่า ทั้งแดดแล้วก็ครึมๆมาหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ขอบคุณ94ท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับผม บอกข่าวเปล่าพี่น้องเฮาอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ มื้ออื่นทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมสิไปเล่นอยู่ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็28ก็สิได้ไปเล่นอยู่ในเมืองอีกนะครับผม ตามที่เพิ่นอันนั้นไว้นั่นแหละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ฝากติดตามกันไว้นะครับผมทั้งเก่าทั้ง100ท่านกำลังสิเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับกดแชร์ออกไปให้หลายๆนะครับผม พ่ออาจ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณทั้ง 106 ท่านเลยนะครับ อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับ ไล่เบิ่งบรรยากาศ แล้วก็จักหน่อยเด็กน้อย แล้วก็ทีมงานเพิ่นสิมาสแตนด์บายของขึ้นรถนะ นี่นะครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศพอคร่าวๆ นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องนะครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวมีหยังสิอัปเดตเติมอีกนะครับผม ฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจพวกทีมงานคณะหมอลำขวัญใจแฟนปี 3 ปีนี้นะครับผม มีหยังก็ฝากซอยติชม ซอยสนับสนุนกันนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกันมื้ออื่นครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ